ก็วันนี้ผมจะมารีวิวอีเจ้านี่นะครับแบตเตอเลี่ยนยี่ห้อ KEMEI นะครับ ของจีนเนาะ อันเนี้ยผมซื้อมาจาก Shopee นะครับราคา300กว่าบาทเนาะผมคิดว่าก็มีหลายๆคนแหละที่อยากซื้อนะครับผมก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็คือยังไม่ได้เปิดเลยนะครับก็คือเพิ่งแกะออกจากซองพลาสติกนะที่เขาส่งมาให้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องก่อนนะครับ นี่นะครับรอบๆตัวเครื่องนะก็จะมี บอกต่างๆนะครับว่าผลิตที่ไหนนะครับ ดูนะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดต่างๆด้านหลังกล่องเนาะนะครับ นี่นะครับก็จะมี2สีนะ แต่ที่ผมซื้อมาน่าจะเป็นสีทองนะครับเพราะว่าตอนที่ผมสั่งมันเห็นว่ามีสีเดียวเนาะ โอเคนะครับนี่เนาะ รุ่นนะครับ KM 1990 เนาะรุ่นนี้นะครับ KM 1990 เนาะผมเห็นใน Shopee มันขายค่อนข้าง เยอะนะครับหลายชิ้นเลยนะครับผมก็คิดว่ามันก็คงน่าเชื่อถือนะครับ พอผมสั่งมาเนาะใช้เวลาแค่1วันนะครับผมสั่งเมื่อวานนะวันนี้ก็มาถึงเลยนะครับเร็วมากเลยนะครับร้านนี้เนาะซึ่งผมไม่ได้มีสปอนเซอร์จากร้านนะอันนี้คือผมแนะนำนะครับก็คือซื้อร้านที่มันขายเยอะๆร้านนั้นอ่ะมันจะมีรีวิวว่าส่งเร็วนะครับวันเดียวก็ถึงแล้วก็ซื้อร้านนั้นแหละ หรือร้านอื่นก็ได้นะผมไม่ได้ชี้นำนะครับก็แค่บอกว่าผมซื้อจากร้านไหนเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราดึงออกมาก็จะเป็นซองกระดาษเฉยๆนะครับนี่นะ แล้วกันเนาะ เสร็จปุ๊บนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเปิดออกมาเนาะโอเคนะครับเปิดเสร็จแล้วด้านในนะครับก็จะมีคู่มือเนาะ คู่มือ1อันนะครับเป็นภาษาจีนแหละภาษาจีนภาษาอังกฤษอะไรเนี้ยนะ คงไม่มีภาษาไทยหรอกมั้งโอเคนะครับไม่มีภาษาไทยเนาะ โอเคนะครับ ก็ accessory นะครับก็จะมีแบตเตอรี่1อันนะครับแล้วก็ ที่รองหวีนะ3เซนนะไอ้3มิล6มิล10มิล13มิลนะครับก็เดี๋ยวลองไปเลือกใช้กันดูเนาะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะครับด้านในเนาะ ด้านในนะครับก็จะมีเจ้านี่เนาะก็คืออะแดปเตอร์ชาร์จนะครับก็คือเอาไว้ชาร์จกับ แบตเตอเลี่ยนนะแบตเตอเลี่ยนเป็นแบบไร้สายนะครับ อันนี้ก็เป็น รองหวีนะครับ มี รองหวีนะแล้วก็เขียนไว้ข้างล่างนะครับว่ากี่มิลอะไรเงี้ยเห็นไหมนี่นะครับอันนี้13มิลเนาะ13มิล อันนี้6มิลนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ6มิลเนาะแล้วก็มีอันอื่นๆนะครับนี่เนาะอันนี้10มิล อันนี้3มิลนะครับ แล้วก็มีหวีให้อันนึงเนาะหวีสำหรับตัดผมอ่ะ หวีสำหรับตัดผมนะครับแล้วก็มีแปรงเนาะแปรงทำความสะอาดแบตเตอเลี่ยนนะครับก็เอาไว้ปัด ใบมีดเนาะโอเคนะครับนี่เนาะ แล้วก็มีน้ำมันให้1ขวดเนาะน้ำมันให้1ขวดเล็กนะครับเอาไว้หยอดนะ นี่นะครับน้ำมันแบตเตอเลี่ยนนะครับ แล้วก็มีแบตเตอเลี่ยนให้นะครับนี่เนาะโอเคแบตเตอเลี่ยนให้เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยเนาะ โอเคนะครับด้านในนี้มีอะไรอ๋อด้านในนี้ไม่มีอะไรแล้วนะโอเคอันนี้คือ ออกไปนะโอเคนะครับ อันนี้ก็คือแบตเตอเลี่ยนนะครับสีประมาณออกสีโครเมียมทองทองเหมือน ตามรูปแหละแต่ว่าน่าจะเข้มกว่านะครับเข้มๆเนาะ หน้าตามันก็ประมาณนี้นะครับ300กว่าบาทนะ300นิดหน่อยนะครับนี่นะครับ หน้าตามันเนาะ ดูรอบๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันดูเนาะโอเคนะครับ นี่เนาะ นี่อันนี้ก็คือ safety นะครับเอาไว้บังฟันนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยใช้แบตเตอเลี่ยนนะอันนี้เป็นชิ้นแรกที่ผมซื้อนะครับผมก็คิดว่าอยากจะลองใช้แบตเตอเลี่ยนเอามาตัดผมเองอะไรเงี้ย นี่นะครับอันนี้ก็คือ ตัวปรับ ตรงนี้ก็คือตัวปรับอันนี้นะผมเมื่อกี้ผมลองโยกดูนะครับพอเราปรับแล้วนะครับฟันมันจะขยับลงมาเห็นไหม โอเคเนี่ยนะพอเราปรับฟันมันจะขยับลงมา นี่นะครับ แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรนะครับก็หยอดน้ำมันแล้วก็น่าจะใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดเนาะพอเรากดเปิดปุ๊บ ก็ใช้ได้เลยนะครับเห็นไหม นี่ความเร็วเทอร์โบนะครับมันก็จะขึ้นว่าเทอร์โบแบตเตอรี่100นะครับบอกว่า1เหลือ 100% เนาะ การสั่นก็ค่อนข้าง สั่นพอดีนะครับก็เหมือนแบตเตอรี่ที่ผมเคยจับที่มันเป็นไฟฟ้านะตอนสมัยเรียนหนังสือเงี้ยตัดให้เพื่อนนะครับ อันนี้ก็คือสั่นพอดีนะแล้วกดอีกทีก็เป็นแบบความเร็วธรรมดานะครับ กดอีกทีก็น่าจะปิดมั้ง โอเคนะครับกดอีกทีก็ปิดนะครับแต่จอนี้ยังไม่ดับเนาะน่าจะดับทีหลังนะครับใช่ไหม อ๋อโอเค อันนี้ก็คือพอกดอีกทีก็ติดอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ความเบานะโอเคแล้วก็ดับนะครับแล้วก็ปรับ ความสูงของใบมีดโอเคก็มีประมาณเท่านี้แหละเนาะ ซึ่งราคา300งานแบบนี้ผมคิดว่าพอใจไหม ก็โอเคนะครับก็ถือว่ามันก็อยู่ในราคาที่ไม่ได้แพงอะไรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็น่าจะใช้งานได้จริงนะผมดูในรีวิวใน Shopee อะไรอย่างเงี้ยมันก็ใช้งานได้ดีนะผมเห็นในรีวิวต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีเนาะ อันนี้คือสายชาร์จเนาะก็เสียบเข้าไปนะครับชาร์จมันอย่างนี้เนาะ เสียบชาร์จนะครับเสียบจากด้านไหนก็ได้ใช่ไหมอ๋อมันมีเขี้ยวอยู่เนาะโอเคนะครับมันมีเขี้ยวอยู่ โอเคนะครับเสียบชาร์จไว้แล้วก็ใช้งานอะไรเงี้ย โอเคนะก็น่าจะสะดวกดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองซื้อแบตเตอรี่มาใช้เองเนาะผมก็คิดว่าอันเนี้ยโอเคนะครับนี่นะครับก็คือทั้งหมดเนี้ย300เท่าไหร่นี่แหละจำไม่ได้300นิดหน่อยนะครับ ไม่ถึง400นะนี่นะครับ ทั้งหมดก็เป็นเท่านี้เนาะถ้ามันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยใช้แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าช่างตัดผมเขาใช้กันแบบไหนเนาะพอ search ใน Google มันก็ขึ้นอันนี้มาก็เลยซื้อมานะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนี้เนาะก็ถ้ามีอะไรพูดคุยกันก็เขียนในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ